ดีครับปู่ฮัลโหลครับน้อง วันนี้โกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาเกม Lucky Neko เสียงอาจจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับ เหมือนผมจะเป็นหวัดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเป็นไงกันบ้างครับทุกคน น้ำท่วมกันไหม แม่งท่วมเอาท่วมเอาเลยแถวโกว่ะนี่ไงรออะไรอ่ะ ในเมื่อน้ำท่วมเฮ้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรเกมนี้วะ ไป วันนี้มางบน้อยครับ งบห้าพัน ไปกันเบาๆครับ ไปกันชิวๆ เอาว่า bet ยี่สิบครับสามสิบทีอ่ะผมว่าอยากรู้มันจะเข้า scatter ไหม ไป วันนี้ไม่ไม่มากับชาวแก๊งนะครับ ชาวแก๊งดูทรงเงินยังไม่มีใครตื่นเลยไม่ได้ออกไปทำงานทำงานกัน เหงาครับ พัดมาแถวสองน้องชายนิ่งไป วายเชื่อมปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แหม่ บึ้มบั้มซัมเบ้ ไป สวยพัดอือหือ ผมรอ scatter อย่างเดียวครับ ไม่รออะไรบ้าง บึ้มบั้ม อืมคูณสองมาครับคูณสี่ดอกนี้สวยครับร้อยยี่สิบบาท ไปต่อครับ บึ้ม นิ่งตรงนี้นิ่งไม่มีเข้าโบนงโบนัส เข้าโบนัสให้โกรธหน่อยไม่ได้เหรอวะ โอ้โห จากที่สังเกตมา เล่น bet เยอะๆไม่เคยจะแตกให้เลยเวลาซื้อ free spin อ่ะ อุ้ยมาหน่อยมาหน่อยโอ้ไอ้ที่เขาเรียกอะไรว่ากองเออ มาหน่อยนั่นอ่ะ สิบแถวสามครับไม่มามาแถวแรก นิ่ง ตัวนี้นิ่งเหมือนกัน อืม เทอร์โบเลยอ่ะไม่ทันใจ เอาเข้าฟรีเทอร์โบปุ๊บฟรีปั๊บ ไปครับรออะไรอ่ะ ดอกนี้โอ้โหโอ้โหตัวคูณสิบ เปิดมาก็คูณสิบเลย คูณสิบสองไปแล้ว เจมาครับคูณสิบสองดอกนี้คูณสิบหกบึ้มบ้ามซัมเบ้ free spin ครับอย่าลืมทุกคนเอมาอีกเก้าสิบหกบาทอืมนิ่ง ไม่มีอะไรเชื่อมมันงั้นไหล ไหลกันยาวๆ เอาคูถ้าเคแถวสองมานะผมรวยจริงดอกเนี้ย บึ้มมาอีกสามร้อยเก้าสิบหกบาทโอ้ยเอแถวแรกมาก็รวยครับ scatter สามตัวเหรอเอ้าไม่ใช่เหรอ สามตัวนะเมื่อกี้ คูณยี่สิบแตกหน่อยแตกหน่อยคูณยี่สิบ สวย สวยครับพันหนึ่งไอ้เหี้ย สามสิบหมุนเข้ามาหนึ่งที ปิ้นเลยกูปิ้นเลยดอกนี้กูปิ้นเลยครับ ปิ้น ปิ้นจริง เอ้า มาฟรีอีกสิบหมุน เอ้า โอ้โห เอาแต่หัววัน ปิ้นเลยกู โอ้โห ไปครับสี่ร้อยเฮียซูชิมา อือหือ เฮียมีปิ้นคูณสามสิบครับ อีกสิบทีนะ คูณสามสิบอีกสิบทีนะ บอกไว้ก่อน คิวมา คิวมามันก็ไม่ได้อยู่ดี โอ้ย คูณสามแปดไปแล้วอ่ะ แต่เอ้ย scatter ต้องสี่ตัวเหรอ อือหือ โอ้ดูทรงเหมือนจะนิ่งเลยว่ะ น้องๆ เอ้ยไม่ไม่ใช่นิ่งงี้ดิ ไอ้เหี้ยนิ่งๆไป เออ โอ้คูณสี่สิบหกโอ้ แต่ถ้าไม่แตกก็เท่านั้นถูกป่ะ ไม่แตกก็โอเคไปไหนล่ะ ไม่แตกก็เท่านั้น ผมพูดจากใจเลย มาคูณขนาดนี้ แต่ถ้าแตกก็เท่านี้เลย ร้อยเดียว ไอ้เหี้ย ขออีกทีนึงแบบตัวบึ้มบึ้มอ่ะ ตัวบึ้มบึ้มขออีกทีนึง สวย สวย ขออีกไอ้ซูชิ ซูชิโร่ โอ้โหเอเอเอไปไหนอ่ะไอ้เหี้ย ได้อยู่ครับสามพันห้า ไปกันต่อครับ อีกสี่ที โอ้โห ผมขยับเป็ดเนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยลองซื้อดีกว่าเนี่ยไหนหมุนเมื่อกี้ก็เข้าแล้วลองซื้อดีกว่าแบบ เป็นผลกำไรนิดหน่อยนะใช่ป่ะ เป็นผลกำไรนิดหน่อย มาเจตัวแรก เอมาอือหือ นิ่งครับ โอ้ถ้าคิวมาแถวแรกนะ โอ้เจแถวสองนิ่งเหมือนกันไอ้เหี้ย สิบสวยไม่มีอะไรเชื่อมเลยเคแถวเคแถวสอง เคแถวสองพัดแถวสามก็ได้ โอ้สวยเคแถวสองพัดแถวสามมาเหอะ มีวายเชื่อมอ่ะไอ้เหี้ยมาสักตัวเนี่ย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 ตัวเชื่อมตั้งเยอะมึงไม่มาสักแถวเลย ไอ้เหี้ย เคแถวสองนิ่ง ผมบอกแล้วซื้อมันไม่เคยจะเกิดหรอก เจแถวหนึ่ง เจแถวหนึ่ง เออได้อยู่เจแถวหนึ่ง ไอ้เหี้ยรวยเนี่ย ไปไหนวะเจ มาตอนเนี้ยมาทำไมอ่ะ โอ้ยเจ๊ง หมดเวลาของการหมุนแล้วเอาผมพูดตรงๆอ่ะ ไปดิ ยังเหลืออยู่ตั้งเหลือยังเหลือเงินอยู่อย่างไรเอาอย่างไรก็ได้สักพันนะตรงเนี้ยแต่ไม่อยากให้เสียกูอยากได้อย่างมากอ่ะเอาอย่างหลังได้ไหม อย่างหน้าไม่เอาอ่ะ มักน้อยจัด ซูชิถ้ามา โอ้โห นี่มันเกินไปไหมวะโอ้โหอันนี้น่าจะอย่างน้อย ดูทรงแล้ว ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงฝัน Lucky Neko ไอ้เหี้ยกวักเหี้ยอะไรล่ะเฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย ไม่มีทาง อืม อืมไป ไปกันยาวๆโอ้ ไอ้เหี้ยเจ็บว่ะ เคแถวสองเคแถวสองเคแถวสองโอ้เจ็บ เจ็บจริง เจ็บนี้ต้องซ้ำ ซ้ำดีไหม ซ้ำเลยซ้ำอีกทีนึง ผมชอบ bet ห้าสิบมา เล่นประจำครับ bet ห้าสิบอะ เรียกว่าลูกรัก โอ้โห โอ้โห พระเจ้า สวย แต่ตัวคูณน้อยแม่งแตกบึ้มขนาดนี้โอ้โหบึ้มบัมซัมเบ้วายเชื่อมอีกบึ้มบัมซัมเบ้ไปไหลไปสิบตัวสอง พันหนึ่งไอ้เหี้ยถ้ามาตอนคูณเยอะนี่แบบ บึ้มบัมซัมบาลาเฮ่เลยนะโอ้โห ไปครับ นิ่ง ดอกนี้นิ่งไป ดอกนี้นิ่งไป โอ้โห เจ็บว่ะ เจ็บแต่ไม่จบเคมา แม่งล็อกแม่งล็อกชัดๆเลยเฮี้ยเงินเข้าเดิมกูเอาเอามากำเอาดีกับมือทางทางนี้แล้วกัน ทางเข้าเอ้า พระเจ้า มาตั้งแต่ดอกแรกเลยครับ ไป คูณสองเบิ่มเบิ่มแม่งตัวยังใหญ่เลยเฮียบังเคกูหมด เฮ้ย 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 แปลกๆว่ะ แปลกจริง โอ้ยแปลก โอ้แปลกมาก โอ้สวย สวย ไอ้คิวแถวสามมารวย โอ้โห ไม่เป็นไร มันเป็นฟรีปริ้น กูไปเอาดีกับมือทางนี้แหละ ไอ้เหี้ย บอกดีกับมึงทางนี้แหละ บอกไว้ก่อน เคมาแถวสอง อืม อุ้ยเอมาโอ้โหเอมาแถวสามไม่มีรวยอ่ะผมบอกอะ มาหน่อยเว้ย ปึ๊บปั๊บนิ่ง ไป อืม สวยคูณสี่ไปครับ สองร้อยแปดสิบบาท เบ็ดห้าสิบนี่ไม่ของแท้ว่ะ แต่ไม่ใช่การซื้ออ่ะ การซื้อแม่งไม่ได้เรื่อง เคมาครับสวย วายเชื่อมอะไรเอ่ย เอ ก็ได้ อะไรก็ได้ครับ ตรงนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรที่คิดมันจะมาได้เลย เจ อีกสิบห้าทีครับ ไป ไปกันยาวๆ สวย โอ้โห อะไรก็เชื่อมไปหมดตอนนี้ บึ้มบั้ม อื้อหือ แม่งนิ่ง ไอ้เหี้ยหน้าทอง คิวแถวสาม แต่แถวบนอย่างเดียวเลย ถ้าเพื่อนผมบอกอะซื้อ ซื้อเลยนะใช่ป่ะ ถ้าเพื่อนผมอยู่อะ ซื้อเลย ซื้อเลยโก ขอดูน้ำแป๊บนึงนะ อ่า ไปครับ พระเจ้า คูณยี่สิบสองไปแล้วยังไม่มีอะไรแตกอ่ะ คูณยี่สิบสี่ก็แล้ว ไอ้เฮีย Lucky Neko โอ้ดูมันแตกอันนิดเดียว เอแถวสาม อย่างนี้ชอบมาไม้สุดท้ายครับ จากใจผม มาประมาณพันสองพัน เฮ้ย เอา ว่าไม่ใช่ละ มีเท่าไหร่ใส่หมดหน้าตัก โอ้โห มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมด หลังชนฝา หลังชนฝาแล้วดอกเนี่ย นี่ไง ไป หลังชนฝาเว้ย สู้แบบหลังชนฝา โอ้โหพัดไม่มาแถวแรก มันอากาศเย็นเลยมึง คูณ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  สวยครับ แตกมาพันหนอง อย่าพูดไม่ชัด เจ เจแถวสอง เจตัวร้าย สวย นั่นน่ะ บึ้มบั้มซัมเบ้ มีไวเชื่อมอีก เอครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยนักสู้หลังชนฝา ฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนนักสู้หลังชนฝา มาทุกคลิป ไอ้เหี้ย ยิ้มแย้มเลยกู ก็แต่ก่อนจะไปเท่าเดิม แตกไหม ฟรีสปินอีกแค่ตัวเดียว มาให้โกหน่อย เข้าฟรีไหม ขอหน่อยสิบที สิบทีตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียว ไว้ใจไม่ได้พวกเนี้ย ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรครับ สี่พันเน้นๆ ดอกนี้ นักสู้หลังชนฝามันบอกอยู่แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย อุ๊พอดีเลย เนี่ย ไอ้เหี้ย วัดวัดกันไป ไม่มึงก็กูต้องตายกันไปข้าง โอ้ยลุ้นว่ะ อืม คิว อืม โอ้ พัดไม่แตก สิบมาอย่างนี้คูณสี่คูณหกปั้มหกร้อยกว่าบาท ซูชิมาสองแถวได้ไหมไม่มา โอ้ ถ้าซูชิมาแถวสามไม่มีรวยไม่ก็เอก็ได้นะ เจมาบึ้มบั้ม อย่างกับล็อกผล ไอ้เหี้ย เจ๊ง เอาละครับทุกคน วันนี้ โกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับความชิบหายนะครับ ที่ไอ้ ได้ดีๆก็เสีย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  เอาใครสนใจก็จิ้มตามลิงก์โกมาเลยนะครับทุกคน ก็อย่าลืมหาอะไรกินกันด้วยนะครับ ช่วงเช้านี้ เจอกันครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ